สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ผลงานหน้าช่อง อาร์เซนอลบุกไปชนะคลับบรูชสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เข้าวิน เบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะนาโปลี สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้เข้าวินเช่นกัน และอีก สาม คู่ที่เหลือก็เข้าวินเช่นเดียวกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกม และสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก เอ ไอ อัจฉริยะที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ ไลน์ at แอท จี พี ที แปด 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 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คู่
คู่แรกเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นีสพบบราก้า Head to Head ล่าสุดทั้งสองทีมเจอกันครั้งสุดท้ายในปี หกสิบหก เกมอุ่นเครื่องที่บราก้าเอาชนะนีสไป สองศูนย์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม นีสฟอร์มย่ำแย่แรบหนักชนะ ศูนย์ แพ้รวด หก เกมติดยิงได้เพียง สี่ เสียไปถึง สิบเจ็ด ประตู เกมรับมีปัญหาชัดเจน ส่วนบราก้าฟอร์มสวนทางชัดเจน หก นัดหลัง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้แค่ หนึ่ง ยิงรวม สิบหก เสีย เก้า เกมรุกดุดัน ความมั่นใจสูง ฟอร์มเหย้าเยือนนีสในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สอง แพ้ สาม ยิงได้ เจ็ด เสีย สิบเอ็ด ยังไม่นิ่ง เกมรับเสียประตูง่าย ขณะที่บราก้า ฟอร์มนอกบ้านยอดเยี่ยม ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เก้า เสีย สี่ ทรงบอลนอกบ้านแข็งแกร่งมาก คาดการผลการแข่งขัน ด้วยฟอร์มช่วงหลังที่ต่างกันชัดเจน บราก้าเหนือกว่าแคบทุกมิติ เกมรุกเฉียบคมกว่า ส่วนนีสยังแก้ปัญหาเกมรับไม่ได้ สกอร์ที่คาด นีส ศูนย์ บราก้า สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบราก้า กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบราก้า ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ สอง เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า สตูมแกรส พบเซเวนาสเวสดา Head to Head ล่าสุดทั้ง สอง ทีม เจอกันครั้งสุดท้ายในปี หกสิบสี่ เกมอุ่นเครื่องที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ถือว่าสูสีพอสมควร ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด สตูมแกรส ผลงานขึ้นขึ้นลงลงจาก หก นัดหลัง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ เจ็ด เสีย สิบ ฟอร์มยังไม่นิ่ง โดยเฉพาะเกมรับที่มีปัญหา ส่วนเซเวนาสเวสดาทำผลงานที่กว่าอย่างชัดเจน ชนะ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ สิบเอ็ด เสีย เจ็ด เกมรุกมีความอันตรายและคมกว่า ฟอร์มเหย้าเยือน สตูมแกรสเล่นในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะเพียง หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิง ห้า เสีย แปด รูปเกมค่อนข้างเปราะ ด้านสเวนาสเวกดาฟอร์มนอกบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สอง แพ้ สาม ยิงได้ เก้า เสีย สิบเอ็ด เกมรุกทำได้ดี แต่เกมรับยังเสียประตูง่ายเช่นกัน คาดการผลการแข่งขัน แม้สตูมแกรสจะได้เล่นในบ้าน แต่ความสม่ำเสมอยังเป็นปัญหา ขณะที่สเวสดาฟอร์มโดยรวมเหนือกว่า ทั้งการเข้าทำและจังหวะเกมในแดนหน้า สกอร์ที่คาด สตูมแกรส หนึ่ง สเวนาสเวสดา สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมสเวนาสเวสดากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งสเวนาสเวสดาเสมอ
คู่ที่ สาม เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า สตุตการ์ดพบมัคคาบีเทลอาวีฟ Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการยุโรปทำให้เกมนี้เป็นการเจอกันครั้งสำคัญของทั้งคู่ ฟอร์ม หก นัดหลังสุด สตุตการ์ดผลงานถือว่าใช้ได้ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ถึง สิบสาม เสีย สิบ สิบสอง เกมรุกดี แต่เกมรับยังมีช่องโหว่ให้เห็น ส่วนมัคคาบี้เทลอาวีฟฟอร์มตกอย่างหนักชนะเพียง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สี่ จาก หก นัดหลังสุดยิงได้ หก แต่เสียมากถึง สิบแปด ประตู เกมรับกำลังมีปัญหาอย่างชัดเจน ฟอร์มเหย้าเยือน สตุตการ์ดในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะถึง สี่ แพ้เพียง หนึ่ง ยิงได้ แปด เสีย เจ็ด แข็งแกร่งมากเวลาเล่นต่อหน้าแฟนบอล ส่วนมัคคาบี้เทลอาวีฟเล่นนอกบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สี่ เสีย ห้า ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา และค่อนข้างเป็นรองเจ้าถิ่น คาดการผลการแข่งขัน ด้วยฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่ สตุตการ์ดดูดีกว่าอย่างชัดเจน ทั้งเกมรุกที่เฉียบคมกว่า และฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่ง ขณะที่มัคคาบี้ยังเสียประตูง่ายเกินไป สกอร์ที่คาด สตุตการ์ด สาม มัคคาบี้เทลอาวีฟ หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมสตุตการ์ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งสตุตการ์ด หนึ่งจุดเจ็ดห้า
คู่ที่ สี่ เวลาตีสามเซลตาบีโก้พบโบโลญญา Head to Head ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อน ทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจว่าทั้งสองจะออกหมัดกันอย่างไร ฟอร์ม หก นัดหลังสุดเซลตาบีโก้ผลงานยังแกว่ง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ เจ็ด เสีย แปด เกมรุกยังพอมีทีเด็ดแต่เกมรับหลุดง่าย ด้านโบโลญญาฟอร์มร้อนแรงกว่าอย่างชัดเจน ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้เพียง หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบสาม ประตู เสียแค่ หก เกมรุกดุดัน เกมรับมีวินัย ฟอร์มเหย้าเยือนเซลตาบีโก้เล่นในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิง หก เสีย แปด ฟอร์มยังไม่เสถียร ส่วนโบโลญญาฟอร์มเยือนสุดยอด ห้า นัดหลัง ยังไม่แพ้ใคร ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด เสียเพียง สาม ถือว่าแข็งแกร่งมากเมื่อออกนอกบ้าน คาดการณ์ผลการแข่งขัน แม้เซลตาจะได้เริ่มในบ้าน แต่ฟอร์มช่วงหลังยังไม่นิ่ง ส่วนโบโลญญาเกมเยือนเฉียบคมและดุดันกว่า โอกาสเก็บชัยถือว่าสูงกว่าอย่างชัดเจน สกอร์ที่คาดเซลตาบีโก้ หนึ่ง โบโลญญา สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโบโลญญากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโบโลญญา ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ ห้า และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตีสามเซลติกพบโรม่า Head to Head ทั้ง สองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนทำให้เกมนี้เป็นแมตช์ที่เดาทางยากและน่าติดตามอย่างมาก ฟอร์ม หก นัดหลังสุดเซลติกฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง เสียเพียง สี่ เกมรุกมีความดุดัน เกมรับก็เหนียวแน่น ส่วนโรม่าฟอร์มดีไม่แพ้กัน ชนะ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ เก้า เสีย สี่ เป็นทีมที่เล่นมีระบบเกมรุกมีความเฉียบคม ฟอร์มเหย้าเยือนเซลติกเล่นในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตู และเสียแค่ สาม ได้เปรียบเรื่องบรรยากาศและเสียงเชียร์ ขณะที่โรม่าฟอร์มนอกบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด เสีย สี่ แม้มีพลาดบ้าง แต่ยังเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดี คาดการผลการแข่งขัน ฟอร์มของทั้งคู่สูสีมาก แต่เซลติกได้เปรียบชัดเจนเรื่องเสียงเชียร์และมาตรฐานในบ้านที่แข็งแกร่ง ส่วนโรม่าเกมเยือนยังไม่นิ่งนัก คาดว่าเกมนี้จะสูสี แต่เจ้าบ้านมีโอกาสเบียดได้ สกอร์ที่คาดเซลติก สอง โรม่า หนึ่ง ตัวเน้น ชี้ไปที่ทีมเซลติกกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเซลติก ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ หก เวลาตีสามบาเซลพบแอสตันวิลล่า Head to Head ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อน ทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความน่าจับตามองเป็นพิเศษ ฟอร์ม หก นัดหลังสุดบาเซลผลงานทรงๆ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด เสีย หก รูปเกมอย่างไม่นิ่งมากนัก ส่วนแอสตันวิลล่าฟอร์มโหดจัดชนะรวด หก นัด ยิงไป สิบ สิบห้า เสียเพียง หก เกมรุกเฉียบคม เกมรับแข็งแกร่ง และมั่นใจเต็มสูบ ฟอร์มเหย้าเยือนบาเซิลและในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสียเพียง สอง ถือว่าทำได้ดี แต่ฝั่งแอสตันวิลล่าเกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง ยิง เก้า เสีย เก้า แม้มีหลุดบ้าง แต่โดยรวมยังคงคุณภาพเหนือกว่า คาดการผลการแข่งขัน แม้บาเซิลจะเล่นในบ้านได้ดี แต่คุณภาพโดยรวม รวมถึงความเฉียบคมของวิลล่าในตอนนี้เหนือกว่าอย่างชัดเจน เกมรุกของวิลล่ามีหลายมิติและยากจะรับมือ สกอร์ที่คาดบาเซิล ศูนย์ แอสตันวิลล่า สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแอสตันวิลล่ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแอสตันวิลล่า ศูนย์จุดห้า
คู่ที่ เจ็ด เวลาตีสามปอโต พบมัลโม Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในทัวร์นาเมนต์ยุโรปทำให้เกมนี้เป็นแมตช์ที่น่าติดตามเป็นพิเศษ ฟอร์ม หก นัดหลังสุด ปอโตฟอร์มดีต่อเนื่อง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เก้า เสียเพียง สี่ เกมรุกเฉียบคม เกมรับมีวินัย ส่วนมัลโมผลงานไม่น่าประทับใจ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ ห้า เสีย สิบ ฟอร์มดรอปอย่างเห็นได้ชัดทั้งในลีกและบอลยุโรป ฟอร์มเหย้าเยือน ปอโตในบ้านแข็งแกร่งมาก ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง เจ็ด เสีย สี่ ได้เปรียบชัดเจนจากเสียงเชียร์ ขณะที่มัลโมเล่นนอกบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม ยิงได้ สี่ เสียมากถึง สิบสอง ประตู เกมรับหลุดง่ายและไม่นิ่ง คาดการผลการแข่งขัน ปอโต้เหนือกว่าทุกด้าน ทั้งคุณภาพทีม ฟอร์มการเล่น และสภาพจิตใจ ขณะที่มัลโมฟอร์มตกต่อเนื่อง เกมรับมีปัญหา และอาจต้านเกมรุกเจ้าบ้านลำบาก สกอร์ที่คาด ปอโต้ สอง มัลโม ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมปอโต้กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งปอโต้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า
คู่ที่ แปด เวลาตีสาม เอฟ ซี เอส บี พบเฟเยนูร์ด Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในเวทียุโรป ทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความสนใจว่าฝั่งไหนจะออกหมัดได้ดีกว่า ฟอร์ม หก นัดหลังสุด เอฟ ซี เอส บี ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ หก เสีย เก้า ฟอร์มยังไม่นิ่ง เกมรุกพอมีจังหวะ แต่เกมรับยังมีช่องโหว่ ด้านเฟเยนูร์ดชนะ สอง แพ้ สี่ ยิงได้ สิบสอง เสีย สิบสาม แม้ผลลัพธ์ไม่ดีนัก แต่เกมรุกยังคงอันตรายและมีประสิทธิภาพ ฟอร์มเหย้าเยือน เอฟ ซี เอส บี เล่นในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สาม เสีย ห้า ฟอร์มในถิ่นยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ฝั่งเฟเยนูร์ดเกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้ถึง สิบเอ็ด เสีย ห้า จุดเด่นคือการเล่นนอกบ้านที่ทำสกอร์ไหลลื่น คาดการผลการแข่งขัน แม้ เอฟ ซี เอส บี จะได้เล่นในบ้าน แต่ฟอร์มโดยรวมยังเป็นรองชัดเจน เกมรุกของเฟเยนูร์ดมีคุณภาพกว่า และน่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่าในเกมนี้ สกอร์ที่คาด เอฟ ซี เอส บี หนึ่ง เฟเยนูร์ด สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเฟเยนูร์ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเฟเยนูร์ด ศูนย์จุดห้า
คู่ที่ เก้า เวลาตีสามลีออง พบ Go Ahead Eagles Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยดวลกันมาก่อนในเวทียุโรปทำให้เกมนี้เป็นการวัดกันว่า ใครจะคมกว่าในจังหวะสำคัญ ฟอร์ม หก นัดหลังสุดลีออง ฟอร์มทรงๆ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้มากถึง สิบเอ็ด เสียเพียง หก เกมรุกคุณภาพดี แต่เกมรับมีหลุดบ้าง Go Ahead Eagles ฟอร์มแผ่วชนะเพียง หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ แปด เสียถึง สิบ ห้า เกมรับเสียเยอะจนกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญ ฟอร์มเหย้าเยือนลีออง เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้ สิบ เสีย ห้า ถือว่าแข็งแกร่ง และทำประตูได้ต่อเนื่อง ส่วน Eagles เกมเยือนย่ำแย่หนัก ห้า นัดหลังเสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สี่ ยิงได้เพียง ห้า เสียไป สิบเอ็ด ไม่ชนะใครเลย คาดการผลการแข่งขัน ด้วยฟอร์มในบ้านที่ดีขึ้น และเกมรุกที่มีความหลากหลายของลีอองทำให้พวกเขาเหนือกว่าอย่างชัดเจน ขณะที่ Eagles เกมเยือนยังหาความมั่นใจไม่เจอ สกอร์ที่คาดลีออง สาม Go Ahead Eagles ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมลีออง กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งลีออง สองจุดศูนย์ คู่ที่ สิบ เวลาตีสามพานาทิไนกอส พบวิกตอเรียเพลเซน Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในบอลยุโรปทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยแท็กติกและความระมัดระวัง ฟอร์ม หก นัดหลังสุดพานาทิไนกอส ฟอร์มดีต่อเนื่อง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง เสีย เจ็ด เกมรุกคม เกมรุกและแดนกลางทำงานได้ดี ส่วนวิกตอเรียเพลเซนฟอร์มแกว่ง ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ แปด เสียถึง สิบสอง เกมรับมีรอยแผลชัดเจนในช่วงหลัง ฟอร์มเหย้าเยือน พานาทิไนกอสเล่นในบ้านยอดเยี่ยม ห้า นัดหลัง ชนะถึง สี่ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสีย ห้า แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งเมื่อเล่นในถิ่น ฝั่งเพาเส้น เกมเยือนกลับทำได้ดีเกินคาด ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เก้า เสีย แปด เป็นทีมที่เล่นเกมรุกไหลลื่นเวลาออกนอกบ้าน คาดการผลการแข่งขัน เกมนี้พานาทิไนกอสได้เปรียบชัดเจนเรื่องฟอร์ม และเสียงเชียร์ในบ้าน ขณะที่เพาเส้นแม้เล่นเยือนได้ดี แต่เกมรับยังไม่นิ่ง น่าจะต้านความดุดันของเจ้าถิ่นได้ยาก สกอร์ที่คาด พานาทิไนกอส สอง วิกตอเรียเพาเส้น หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมพานาทิไนกอส กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งพานาทิไนกอส ศูนย์จุดห้า
คู่ที่ สิบเอ็ด เวลาตีสามไฟรบวกพบเซาส์บวก Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ทำให้เกมนี้น่าจับตามองว่าทั้งคู่จะวางหมากอย่างไร ฟอร์ม หก นัดหลังสุดไฟรบวกฟอร์มดี ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สิบเอ็ด เสีย เก้า เกมรุกดุดัน โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านเซาส์บวก ฟอร์มทรงๆ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ เก้า เสีย เก้า เกมรับยังมีจุดเปราะ แต่เกมรุกยังพอสร้างโอกาสได้ ฟอร์มเหย้าเยือนไฟรบวกในบ้านยอดเยี่ยม ห้า นัดหลัง ชนะถึง สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ยิง สิบสอง เสียแค่ สาม ฟอร์มสุดแกร่งเซาส์บวก เกมเยือน ห้า นัดหลัง ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ ห้า เสีย แปด ยังไม่นิ่ง และเสียประตูง่ายเวลาออกนอกบ้าน คาดการผลการแข่งขัน ด้วยฟอร์มในบ้านที่ร้อนแรง เกมรุกที่มีความหลากหลาย และความมั่นใจของไฟรบวกทำให้พวกเขาเหนือกว่าอย่างชัดเจน ขณะที่เซาส์บวกยังมีปัญหาในเกมเยือน สกอร์ที่คาดไฟรบวก สอง เซาส์บวก หนึ่ง ตัวเน้น ชี้ไปที่เซาส์บวกกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเซาส์บวก หนึ่งจุดสองห้า
และคู่สุดท้ายคู่ที่ สิบสอง เวลาตีสาม เอส เค บรานพบเฟเนบาเช่ Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนทำให้เกมนี้เป็นการเจอกันแบบวัดคุณภาพทีมกันชัดๆ ฟอร์ม หก นัดหลังสุดบราน ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ หก เสีย เก้า ฟอร์มยังไม่นิ่ง โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่าย เฟเนบาเช่ ฟอร์มแข็งแกร่งยังไม่แพ้ใคร ชนะ สอง เสมอ สี่ ยิงได้ สิบ สิบสอง เสีย เจ็ด เกมรุกมีประสิทธิภาพสูง และเล่นกันอย่างมีวินัย ฟอร์มเยือนเย่าเยือน บราน เล่นในบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง เสีย ห้า ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเมื่อมีเสียงเชียร์หนุนหลัง แต่เฟเนบาเช่เกมเยือนยอดเยี่ยม ชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใคร ยิงได้ สิบสาม เสีย ห้า ฟอร์มสม่ำเสมอและอันตรายมากนอกบ้าน คาดการผลการแข่งขัน แม้บรานจะเล่นในถิ่น และฟอร์มในบ้านไม่เลว แต่คุณภาพและมาตรฐานของเฟเนบาเช่เหนือกว่าชัดเจน โดยเฉพาะเกมรุกที่มีอันตรายหลายมิติ น่าจะกดดันเจ้าบ้านได้ตลอดทั้งเกม สกอร์ที่คาด เอส เค บราน หนึ่ง เฟเนบาเช่ สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเฟเนบาเช่กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเฟเนบาเช่ ศูนย์จุดสองห้า
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ ไลน์ at แอท จี พี ที แปด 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 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ เอ ไอ ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ